ว่ะ เดี๋ยวสิไปเซ็นเซอร์ให้ดอก อ่ะ ถ่ายแล้วก็บ่บอกเด้ รอด่าเขาอยู่ได้ <laughs> ขณะนี้เรามาถึงท่าเรือเป็นที่เรียบร้อยนะคะ มันสิมีสาดไปเรือคันลำหนึ่งสิมีชื่อน้องหนิงอยู่นะจ๊ะ อันนั้นแหละคือเรือน้องหนิง แต่ว่าตัวหนังสือก็ตัวน้อยน้อย เห็นบ่บุ นั่นล่ะ เพิ่นมื่นอยู่หั่น เดี๋ยวมื้อใดนั่น
เห็นสปอตแฮนด์บอลแล้วกัน
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายทั้งหลาย พ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราจะพามาเที่ยวทะเลจ้า พาไปย่างป่ามาเที่ยวทะเล ปีที่แล้วนี่เขาสิมีแข่งขันฮอนบอลชายหาด ที่คนตากล้องถืออยู่หั่นล่ะจ้ะ ก็นั่งมาแข่ง นั่งได้แชมป์ไป ปีก่อนนี่เนาะได้แชมป์เนาะ
2018
2018
มี 2019
2019 ก็ปีก่อน 2019 ปีกายตัว
2018
เป็นประมาณนี้แหละค่ะ แม่ทะเลาะกัน อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวมื้อใดมื้อวางสิหอบเคียงตำบักหุ่งมาเป็นครัวนอกบ้าน มาตำบักหุ่งนอกบ้าน ถ้ามันจะเป็นอันบ้านพักตากอากาศสำหรับคนมีเงิน คนบ่มีเงินก็สิได้ย่างไปชายหาดแหละ
บ้านเจ้า
บางคนก็สิเป็นบ้านพัก เป็นบ้านพักตากอากาศ บางคนก็เช่า แล้วแต่ ชมบรรยากาศเลยเลยจ้า ชมเลยจ้า หาเรือเลยจ้ะ หาเรือ เดี๋ยวในบางวันสิพาไปเบิ่ง มื้อนี้ลูกสาวว่าคนมันหลาย มันมา มันสิมา มาสิ คือทะเลบ้านเฮานี่นะ มันสิแตกต่างกันจั่งใดน้ำทะเลนะ แต่ว่าทะเลนี่ใสบักคักเลยทุกอย่าง Oh my god เมาคืนได้บาดนี้ ไปสอนกุ้งอยู่ดอก อาทิตย์นี้นะ ค่าแดดออก มันข้ามมึงจะไปสอนกุ้ง เอา เจ้าว่าบ่ อยากไปสอนกุ้งบ่ ข้ามคุณกับมองหันเป็นเกาะด้วยจ้ะ มองที่เป็นทุ่งเขียวเป็นเกาะ เดี๋ยวสามีมาก่อน เดี๋ยวสิพาสามีพาขี่เรือไปเบิ่ง พาเจ้าไปเบิ่งเกาะนั่น เกาะสว่างหาดสว่าง อากาศสดชื่น ธรรมชาติจริงๆ ธรรมชาติลงโทษฉันแล้ว <laughs> แค่นี้ก็เด้อจ้า สิไปหับลูกชายแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องหนิงด้วยจ้า เป็นกำลังใจให้หนิงด้วย ไปก่อนเด้อจ้า ที่ว่าแต่ คลิปนี้สนับสนุนโดยอีพ่อกับอีแม่ พ่อญี่ปุ่นกับแม่นุช เป็นสปอนเซอร์เต็มที่ ไป